เปิดคำทำนายหมอปลายลักษณะนายกคนใหม่บริหารเก่งมาก
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
เปิดคำทำนายล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่มีลักษณะแบบนี้เรื่องการเมืองยังคงเป็นประเด็นที่ทุกคนจับตามองว่าใครกันจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบเผยในรายการเมาอยู่กับปากอยากอยู่กับคิมดำเนินรายการโดยเจนนิเฟอร์คิมมีบางช่วงบางตอนถามว่าเราสามารถเห็นหน้าลางๆก่อนของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหมซึ่งเทปที่หมอปลายกล่าวไว้นี้อัดรายการวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 หมอปลายกล่าวว่าแก่หน้าใหม่หน้าใหม่ในที่นี้คือไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนคนนี้เก่งถามว่าบ้านเมืองเราจะสว่างขึ้นไหมหมอปลายกล่าวว่าบอกเลยเทาบ้านเมืองจะเทาๆเขาบริหารเก่งมากสิ่งที่เขาบริหารอยู่เขาหาเงินด้วยธุรกิจของเขาเก่งที่สุดแต่ว่าสิ่งที่เขาเก่งมันไม่ขาวจั๊วะค้าขายเรามองในแง่ของที่ว่าคนต่างประเทศก็มีสิทธิ์ค้าขายได้ดีขึ้นแต่อย่างน้อยๆป้องกันในเรื่องของการสู้กันก่อนอย่าสู้กันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันเพื่อทำให้ประเทศสงบเศรษฐกิจจะได้ฟื้นขึ้นมาเร็วขึ้นและหมอปลายกล่าวอีกว่าเผยจุดพลิกดวงพิธาในชีวิตนี้จะมีสิทธิ์เป็นนายกอีกไหมตอนนี้ต่างจับตามองกันว่าใครจะเป็นนายกคนใหม่ของประเทศไทยโดยถามว่าคนหนุ่มๆที่เขาเชียร์กันเขามีโอกาสจะได้ขึ้นเป็นนายกไหมในชีวิตของเขาซึ่งหลายๆคนฟังแล้วก็รู้ความหมายถึงทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยหมอปลายตอบว่ามันคือครั้งนี้แหละคือดวงเขามาถึงเพดานที่สูงที่สุด มันจะไปไม่ถึงจุดนั้นแต่ก็มีช่วงพลิกดวงแต่ก็พลิกดวงอีกประมาณ 6-8 ปีซึ่งก็ยังมีลุ้นใน 6-8 ปีข้างหน้าหมอปลายเตือนหลังจากนี้สิงหาเป็นต้นไประวังเรื่องของหน่วยงานของต่างชาติเข้ามาตรวจสอบจะสร้างอะไรให้คนกลุ้มใจคนค่อนข้างเยอะจะเจอแต่ผู้หญิงวัยรุ่นออกมาวุ่นวายค่อนข้างเยอะอารมณ์เขาเป็นหลักไม่ค่อยคิดว่าจะประนีประนอมยังไง เตือนทุกคนต้องใจเย็น รุนแรงทุกทาง คิดว่าหนักกว่าที่ผ่านมา หนักของหนูคือไม่ใช่แค่กลุ่มพวกผู้หญิง มีนักข่าวต่างประเทศหัวทองทองเข้ามาเยอะ ก็หัวทองทองนี่แหละสร้างปัญหา สะเทือนเศรษฐกิจใกล้เคียงปิดประเทศ แต่ไม่ได้ปิดอาจจะ 1-2 ปีกลับมาฟื้นจากสายตาคนข้างนอก ปีนี้น้ำเยอะ ปีนี้ฝนเยอะ แต่พอถึงเวลาต้องการน้ำไม่มีน้ำใช้ คำทำนายสุดแม่นโหรดังชี้เปรี้ยง อนุทินดวงขึ้น ลีลาชีวิตจะได้กินเมือง เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ฟองสนานจามรจันทร์ หรือแม่หมอสมัครเล่น โหราศาสตร์ชื่อดัง ทำนายสถานการณ์ทางการเมือง โดยระบุไว้ช่วงหนึ่งในบทความเรื่องลางฤทธิ์ตรีเทพในเมษต่อเมือง และคนทุกลัคนาตอนที่ 4 ระบุว่าก่อนอื่นผู้เขียนขอทำนายสิ่งที่จะเป็นไปในการเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์และอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ อันเป็นผลของตรีเทพในราศีเมษสร้างความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทั้งด้านดีด้านร้าย เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเรื่องที่ 1 บันทึกปูมโหร ผมหยุดแล้ววันที่ 11 กรกฎาคม 2566 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกาศวางมือทางการเมือง ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ปิดทางปิดเกม ข่าวการจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ลือกันก่อนหน้านี้ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเรื่องที่ 2 คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เสียงสสในสภาผู้แทนราษฎรสูงสุด 151 เสียงไม่ผ่านการโหวตจากรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ผู้เขียนเคยเขียนไว้ตั้งแต่ปลายปี 2565 ถึงดวงการเมืองปี 2566 ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะรวมกันติด ขอให้จับตาคุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย จะเป็นคนเชื่อมประสานการตั้งรัฐบาลสำเร็จ ส่วนเจ้าชะตาจะได้ตำแหน่งใดยังไม่ชี้ชัด เพราะไม่มีลัคนาคู่แข่งครบทุกคน และหลังเลือกตั้งผู้เขียนได้เขียนไว้ในบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 480 ชื่อตอนเมืองรัตนโกสินทร์หลังเลือกตั้ง เริ่มเผยแพร่ตีพิมพ์ไทยโพสต์เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 ว่าให้จับตาคุณอนุทินชาญวีรกูล โชคใหญ่ระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2566 เพราะเป็นช่วงชะตาได้ 3 คู่มิตร รอดูว่าจะลงล็อกอย่างไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ให้จับตาลีลาชีวิตของคุณอนุทินที่จะเป็นต่อไปตั้งแต่ 30 มิถุนายนไปจนถึง 18 สิงหาคม 2566 มีเกณฑ์สำคัญทางทักษาจร เพิ่มเข้ามาตามพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์สมนตรี เรื่องลิลิตทักษาพยากรณ์ในลีลาชีวิต คือจะได้กินเมือง ก็รอดูกันว่าจะออกอาการใด นายกรัฐมนตรีหรือไม่ บนเงื่อนไขที่ว่าการได้อะไรจะเป็นตำแหน่งใดก็เป็นทุกขลาภหรือลาภทุกข์ ท่านยมกระซิบสัญญาณเตือนภัยพิบัติไฟลุกเต็มเมือง ถามว่าเร็วๆนี้มีสัญญาณเตือนภัยพิบัติอีกไหม หมอปลายกล่าวว่าท่านยมเคยเตือนมานานแล้วเรื่องแผ่นดินไหวเขื่อนแตกภูเขาไฟที่ไม่แอคทีฟมานานแล้วในประเทศไทยภูเขาไฟที่จะสร้างรอยแยกใหญ่แถวแดนประดิบรอยแยกตัวนี้จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆทั้งเอเชียรอยเลื่อนเดิมแยกกว้างขึ้นความกว้างนี้มันคือสัญญาณของอนาคตที่เรียกกันว่าโลกแตกท่านยมยังเตือนแผ่นดินไหวระวังตึกถล่มในจังหวัดที่มีชื่อท่องเที่ยวจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์เห็นป่าไม้ควันขโมงไฟเต็มเมืองถามต่อว่าขนลุกเลยนะท่านยมเห็นไฟลุกเต็มเมืองใช่ไหมหมอปลายกล่าวหนูพูดมาตลอดทั้งปี ปีนี้คือกระต่ายไฟกระต่ายทอดไม่ใช่กระต่ายทองจะมีไฟในกรุงเทพมหานครใจกลางที่เดิมที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆประวัติศาสตร์เดิมๆแต่รอบนี้หนักและรุนแรง รอบที่แล้วยังมีผู้ใหญ่มากกว่าซึ่งรักลูกและครอบครัวแต่รอบนี้มีแต่ความฮึกเหิมมันเป็นพลังที่จบในรุ่นเราอยากให้มันซอฟที่สุดอยากให้แก้จากต้นเหตุขอร้องว่าไม่ให้เกิดที่เราพูดกันขอให้ทุกคนเก็บไว้ในใจ ใครอยากด่าก็ด่าแต่อยากให้จำคำพูดเอาไว้แล้วเตือนสติว่าโมโหขึ้นเมื่อไหร่ให้เก็บไว้ในใจหรือใช้วิธีประนีประนอมที่สุดเท่านั้นพอและคำทำนายครึ่งปีหลังย้ำปิดท้ายในรายการคนดังนั่งเคลียร์ถามว่าครั้งที่แล้วหมอปลายเคยมาทำนายว่าเป็นระเบิดที่มาจากบนบกลงไปใต้น้ำรู้เรื่องเรือไททันระเบิดไหมหมอปลายกล่าวเพิ่งได้ข่าวแต่ไม่รู้รายละเอียดอะไรขนาดนั้นถามว่าอันนี้ที่ท่านทำนายไว้หรือแค่จิ๋วๆหมอปลายกล่าวว่าอันนี้แค่น่าจะจิ๋วๆไปหน่อยเป็นแค่น้ำจิ้มถามต่ออีกว่า ระเบิดที่ท่านพูดคราวก่อนมันคือภูเขาไฟใต้น้ำหรืออะไร หมอปลายตอบว่าใกล้เคียงกับภูเขาไฟระเบิดแล้วน่าจะมาจากรอยแยกเป็นหลัก ถามว่าครึ่งปีหลังจะมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกไหม หมอปลายกล่าวว่ามีค่ะ สถานการณ์ระดับโลกก็จะมีเขื่อนหรือน้ำมีรอยปริรอยแตกอะไรแบบนี้ ถามต่ออีกว่าจะมีโรคแปลกอีกไหม หมอปลายกล่าวมันก็มีแต่ไม่ได้ถึงขนาดโควิด แต่ให้ระวังเรื่องสัตว์ใหญ่ มันจะมีเชื้อโรคอะไรแปลกๆให้ระวัง อย่ากินอะไรดิบๆ ช่วงนี้อันตรายมากๆ ถามว่าโรคภัยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะหายไปไหม หมอปลายตอบ 100% คือไม่หมด และจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ท่านยมพูดว่าการละโรควัณโรคบ่อยๆค่ะ มาจากหนู ถามอีกว่าแล้วสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะมีโรคใหม่ๆมาฆ่ามนุษย์อีกไหม หมอปลายกล่าวว่าหลังจากนี้นอกจากอากาศแล้วจะมาจากอาหารด้วย